นามสกุลเดียวกันณโรดมอีเปรตเนี่ยเป็นเจ้านอกไส้หรือเป็นเจ้าไกลไส้เจ้าไม่มีศาลหรือเป็นเจ้าอะไรก็ตามแต่มาชี้หน้าทหารไทยวันก่อนอีเปรตเนี่ยเป็นเชื้อเจ้าโดยที่ไม่เรียนประวัติศาสตร์อีเปรตเนี่ยเป็นลูกกะโลของอีฮุนมาเน็ตหนีร้อนมาพึ่งเย็นแผ่นดินไทยมึงทะลักเข้ามาในแผ่นดินพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเราเนี่ยเป็นคนเปิดสภากาชาดรับพวกมึงมาทั้งหมดเลยเพื่อที่มาช่วยดูแลลูกหลานพวกมึงแทนแล้วถึงขั้นเนี่ยเมียกษัตริย์ของประเทศมึงเนี่ยต้องเสด็จมาเยือนประชาชนของพวกมึงด้วยตัวเองที่จังหวัดในชายแดนประเทศกูที่จังหวัดตราด ไม่รู้จักประวัติศาสตร์ไม่รู้จักสำนึกในบุญคุณก้าวแรงแกงร้อนไม่นึกถึงปู่ย่าตาทวดมึงเนี่ยเขาเนี่ยขอบคุณประเทศไทยขนาดไหนมึงไม่นึกอะไรเลยแต่มึงเสือกมาเป็นลูกกะโลกบนส้นตีนของไอฮุนเซนไอฮุนมาเน็ตมึงจะเป็นลูกหลานเจ้าไปหาพ่อมึงเหรอ ฉันจะเปิดคลิปให้พวกเธอดู อีเจ้าตกขอบที่มาชี้หน้าทหารวันก่อน มันเป็นสกุล
วันนี้เจ้าหญิงโมนิกพระชายาของเจ้านโรดมศรีหนุผู้นำประเทศกัมพูชาประธิปไตยซึ่งเดินทางมาเยือนประเทศไทยได้เดินทางไปเยี่ยมผู้อพยพชาวกัมพูชาที่ค่ายผู้อพยพไซบีอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายเสียเหลงประธานศูนย์อพยพและผู้อพยพชาวกัมพูชากว่า 50,000 คนคอยให้การต้อนรับ เจ้าหญิงโมนิกได้สอบถามความเป็นอยู่ตลอดจนทุกสุขพร้อมทั้งนำความระลึกถึงของเจ้าศรีหนุมายังประชาชนของพระองค์ ศูนย์ผู้อพยพไซบีแห่งนี้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2523 ปัจจุบันรับผู้อพยพกว่า 9,987 ครอบครัว ผู้อพยพจำนวน 47,426 คน เจ้าหญิงโมนิกได้ขอให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้เพื่อขับไล่กองกำลังเวียดนามออกจากกัมพูชาให้เป็นผลสำเร็จ จากนั้นได้มอบเงินบริจาคของเจ้าศรีหนุ เงินบริจาคของชาวเขมร และเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลประเทศต่างๆ รวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้ให้กับผู้อพยพด้วย โอกาสนี้เจ้าหญิงโมนิกได้เปิดเผยว่า การเดินทางมาเยือนประเทศไทยครั้งนี้ เธอได้นำความปรารถนาดีจากเจ้านโรดมศรีหนุถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกัมพูชาจะคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับประเทศไทยตลอดไป สำหรับการต่อสู้ระหว่างชาวกัมพูชารักชาติ และกองกำลังเวียดนามยังคงมีอยู่ต่อไป จนกว่าเวียดนามผู้รุกรานจะยอมถอนกำลังออกไปจากกัมพูชา
The relations between Prince Sihanouk and the Kingdom of Thailand are excellent as always. And I'm very grateful to the Kingdom of Thailand, to Their Majesties, the Queen, the King and the Queen, and the Royal Government, the Royal Army.
เมื่อวานนี้เจ้าหญิงโมนิกพระชายาของเจ้า
ของเจ้านโรดม นั่นคือปีพ.ศ. 2530 1987 ตอนนั้นเนี่ย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เราเนี่ยทรงเป็นในนามสภากาชาดไทย ก็เปิดศูนย์อพยพ เพื่อที่จะรับประชาชนชาวเขมรที่หนีตายมาพึ่งประเทศไทย ทั้งหมดประมาณเกือบล้านชีวิต เจ้าหญิงก็มาชื่นมาขอบคุณประเทศไทยและมาเยี่ยมพระสงฆ์นิกรของตัวเอง ส่วนอีเปรตเนี่ย เป็นหลาน ไกลๆไส้ของเจ้าหญิงโมนิก นามสกุลเดียวกัน คือนามสกุลณโรดม อีเปรตเนี่ย เป็นเจ้านอกไส้หรือเป็นเจ้าไกลไส้หรือเป็นเจ้าไม่มีฐานเป็นเจ้าไม่มีศาลหรือเป็นเจ้าอะไรก็ตามแต่ มาชี้หน้า ทหารไทยวันก่อนอีเปรตเนี่ย เป็นเชื้อเจ้า โดยที่ไม่เรียนประวัติศาสตร์ อีเปรตเนี่ยเป็นลูกกะโลกของอีฮุนมาเน็ต การเป็นเจ้าต้องอยู่เฉยๆการเป็นเจ้าในประเทศกัมพูชาเนี่ยมึงต้องนิ่งๆการเป็นเจ้าเนี่ยมึงต้องอยู่อย่างมีความสมฐานันดรเจ้า ไม่ว่ามึงจะเป็นเจ้าที่ไม่มีฐานเจ้าไม่มีศาลเจ้าไม่มีบ้านเจ้าไม่มีจะแดกหรืออะไรก็ตามแต่การเป็นเจ้าในพื้นที่ประเทศมึงเนี่ยมึงเพราะว่าพวกมึงก็ไม่ได้คิดที่จะโงหัวขึ้นมาเพื่อที่จะมารักษาฐานันดรของ สมเด็จอะไรต่างๆในประเทศมึงอยู่แล้วเพราะว่าพวกมึงก็อยู่ภายใต้อุ้งตีนของไอ้วุ้นเส้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แต่การเป็นเจ้าในประเทศมึงมึงต้องนิ่งๆสง่างามมึงไม่ใช่เอาผ้าขาวม้ามัดคอแล้วก็มานั่งชี้หน้าทหารไทยทั้งที่มึงยังไม่รู้เลยว่าเขตใดเป็นเขตใดอยู่อย่างนี้ ตอนที่พวกมึงเป็นล้านล้านชีวิตเนี่ย ไม่มีจะแดก หนีร้อนมาพึ่งเย็นแผ่นดินไทยมึงทะลักเข้ามาในแผ่นดินพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเราเนี่ยเป็นคนเปิดสภากาชาดรับพวกมึงมาทั้งหมดเลยเพื่อที่มาช่วยดูแลลูกหลานพวกมึงแทนแล้วถึงขั้นเนี่ย เมียกษัตริย์ของประเทศมึงเนี่ย ต้องเสด็จมาเยือนประชาชนของพวกมึงด้วยตัวเองที่จังหวัดในชายแดนประเทศกูที่จังหวัดตราด เปิดตั้งหลายที่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกมึงเนี่ยเป็นลูกหลานเจ้าไม่ว่าจะเป็นไกลไส้นอกไส้นามสกุลเดียวกันอยู่เขาก็คิดว่ามึงเป็นเจ้าเอาผ้าขาวม้าพันคอมาตัวเดียวแล้วก็มานั่งชี้หน้าเป็นอีป้าแถวโรงเกลืออยู่เนี่ย นะฉันบอกได้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่นะถ้ามึงตกต่ำเจ้าอับปางมึงก็ต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นในแผ่นดินกูอยู่นั่นเองมึงมาช้อปปิ้งประเทศอุดรจังหวัดอุดรบ้านกูไม่ใช่เหรอมาช้อปปิ้งห้างที่ขอนแก่นบ้านกูไม่ใช่เหรอมาช้อปปิ้งที่ห้างที่โคราชบ้านกูไม่ใช่เหรอมาซื้อผงชูรสบ้านกูไม่ใช่เหรอ หาอีเจ้าไม่มีศาล นามสกุลตัวเองเนี่ยนะ นามสกุลเนี่ย นะสีหนุด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นนี่อีโมนิกมึงฟังไว้นะ เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่พวกมึงเนี่ยบ้านแตกสาแหลกขาด และขณะเดียวกันบ้านมึงเนี่ยไม่มีที่หนีไอ้พวกกลับละบุยด้วยถ้าเกิดสงครามโลกมึงก็ต้องหนีมาบ้านกูเนี่ยแหละ อีง่าว อีเจ้าไม่มีศาล ทำไมล่ะด่าเจ้าประเทศเขมรได้ค่ะไม่ผิดกฎหมาย ค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ย ผู้ปกครองประเทศเขมรก็ด่าเจ้าประเทศเขมรอยู่แล้วแล้วก็บูลลี่เจ้าประเทศเขมรอยู่แล้วและปกติ นะคะ ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยทั้งอีฮุนมาเน็ตครอบครัวอีฮุนมาเน็ตทั้งอีฮุนเซนก็ขยี้เจ้าประเทศเขมรมาตั้งประมาณ 50-60 ปีอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ดร.มัลลิกาก็เลยเปิดศักราชด่าเจ้าประเทศเขมรซะเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดมึงเป็นเจ้าประเทศเขมรแล้วมึงไม่รู้จักคิด ไม่รู้จักระงับยับยั้งไม่รู้จักอยู่นิ่งๆไม่รู้จักความสง่างาม ไม่รู้จักประวัติศาสตร์ไม่รู้จักสำนึกในบุญคุณก้าวแรงแกงร้อนไม่นึกถึงปู่ย่าตาทวดมึงเนี่ยเขาเนี่ยขอบคุณประเทศไทยขนาดไหนมึงไม่นึกอะไรเลยแต่มึงเสือกมาเป็นลูกกะโลกบนส้นตีนของไอฮุนเซนไอฮุนมาเน็ตมึงจะเป็นลูกหลานเจ้าไปหาพ่อมึงเหรอด่าเจ้าประเทศเขมรนะคะพวกมึงอย่าด่ามากูด่าเจ้าประเทศเขมรเพราะเจ้าประเทศเขมรตอนนี้ก็ไม่เหลืออยู่แล้วค่ะเพราะทุกวันนี้ก็ไปนะฟ้อนรำทำเพลงจนกระทั่งไอฮุนเซนเนี่ยแม่งเอาภาพมาประจานอยู่นั่นแหละมึงอย่ามาเนรคุณแผ่นดิน ประเทศสยามของกูสิมึงอย่ามาเนรคุณแผ่นดินประเทศกูสิ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ถึงแม้ว่าท่านจะทรงประชวรแต่ท่านก็จำความทุกอย่างได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูโทรทัศน์พัดลมต่างๆอยู่ ท่านจะรู้สึกขนาดไหนถ้าเกิดพวกมึงเนี่ยไม่ได้สำนึกบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนท่านเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่พวกคุณเป็นเจ้าเป็นสีหนุเป็นนโรดมเป็นอะไรก็ตามแต่มึงก็อยู่นิ่งๆสิมึงจะไปเสือกอะไรกับการเมืองระหว่างประเทศล่ะอีควายนั่นแหละกูถึงขั้นต้องด่าเจ้าเขมรว่าอีควายแล้วล่ะก็จริงๆอ่ะมันเป็นเจ้าหรือเปล่ายังไม่รู้แต่มันนามสกุลนั้นมีคนขุดมา แต่การที่เกิดมึงเป็นเจ้าตกหล่นมาจากไหนก็ตาม แต่มึงเนี่ยไม่สำนึกบุญคุณแผ่นดินแม่แผ่นดินข้าวแดงแกงร้อนไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ไม่อ่านตำรับตำราเสือกเป็นลูกกะโลกของไอฮุนมาเน็ตอยู่อย่างนั้น